บุหรี่ไฟฟ้าภัยร้ายซ่อนเร้น ควรถูกกฎหมายได้หรือยัง ในประเทศไทยมีจำนวนผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในปี 2564 พบว่ามีคนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้า 78,742 คน เป็นเพศชาย 71,486 คน และเพศหญิง 7,256 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้มีอายุระหว่าง 15-24 ปี 24,050 คน ทั้งนี้ในฐานะผู้ดูแลกระทรวง DES ต้องกำกับดูแลธุรกิจออนไลน์ และการขายของออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งระหว่างที่เข้าไปดูแลสินค้าที่ถูกกฎหมาย และสินค้าที่ไม่ถูกกฎหมาย โดยสินค้าที่ไม่ถูกกฎหมายทาง DES ก็จะทำการปิดกั้นทั้งหมด และพบว่าบุหรี่ไฟฟ้ากลายเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายออนไลน์กันเป็นจำนวนมาก โดยคาดว่ามีผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าในไทยกว่า 1 ล้านราย ทำให้มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ลักลอบนำเข้ามาจำหน่ายบนช่องทางออนไลน์ต่างๆ ซึ่งไม่สามารถปิดกั้นทั้งหมดได้
คิดว่าคนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าอะไรครับ
อืมเพราะว่า ปัจจัยหนึ่งก็อาจจะมีส่วนแบบว่าอาจจะอยากเลิกบุหรี่ด้วยครับก็เลยหันมา สูบบุหรี่กันแล้วก็อีกปัจจัยก็น่าจะเครียดกันด้วยครับแต่ว่าอาจจะยัง เข้าไม่ถึงบุหรี่จริงที่เขาสูบกันก็อาจจะมาใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันนะครับคนส่วนมาก
แล้วคิดยังไงกับการที่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่ครับ
อืผมว่าผมเฉยๆนะที่มันผิดกฎหมายอยู่เพราะว่าขนาดผิดกฎหมายอะ เดินออกไปไหนก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยครับตอนนี้มันไม่มีการควบคุมที่ถูกต้องครับ
แล้วอยากให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกกฎหมายไหมครับ
อยากครับเพราะว่าถ้าเกิดบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการควบคุมที่แบบว่า แน่นกว่านี้ครับและจะไม่มีแบบว่าของเถื่อนเข้ามาที่แบบจะทำให้แบบว่าทำร้ายคนครับ อันนี้ถ้ามีการควบคุมที่ดีกว่านี้ก็จะดีมากครับ
โอเคครับ แล้วหากว่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายเนี่ยคิดว่า เยาวชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายหรือว่ายากมากขึ้นไหมครับ
ผมว่า น่าจะยากขึ้นครับเพราะว่ามันถูกกฎหมายแล้วภาครัฐก็อาจจะควบคุมหรือว่า มีวิธีป้องกันที่ไม่ให้เยาวชนเข้าถึงของพวกนี้อยู่แล้วครับ
แล้ว อยากให้ภาครัฐแก้ไขอย่างไรกับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าควบคุมการจำหน่ายแล้วก็ การผลิตอะครับว่า ให้คนที่แบบ วัยเท่าไหนถึงจะเข้าถึงของพวกนี้ได้อะครับอยากให้แบบแก้ไขการควบคุมตรงนี้แหละครับ ครับ
คิดว่าคนสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเหตุใด
เพราะว่าเป็นกระแสวัยรุ่นตามเพื่อนชักนำชวนกันอย่างเงี้ยค่ะ
คิดยังไงกับการที่บุหรี่ไฟฟ้านะครับยังผิดกฎหมายอยู่
ก็รู้สึกเฉยๆแต่ถ้าว่ามันถูกกฎหมายเด็กๆจะได้ไม่ต้องแบบแอบหรือว่าหลบ จะได้เปิดเผยอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้บุหรี่ไฟฟ้าครับถูกกฎหมายไหม
ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ถูกกฎหมายนะคะเพราะว่า จะเด็กจะได้ไม่ต้องไปแอบไปหลบไปแอบซื้อหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หากบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายนะครับคิดว่าเยาวชนจะเข้าถึงได้ง่ายหรือยากมากขึ้นนะครับ
ก็ยากขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีกฎหมายรองรับแล้วมันก็จะต้องแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็นกฎระเบียบอะไรที่เด็กมันจะต้องหาซื้อได้ยากขึ้นน่ะค่ะ
อยากให้ภาครัฐนะครับแก้ไขอย่างไรกับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในตอนนี้ครับ
ก็อยากจะให้แบบว่าในเมื่อมันเด็กยัง เป็นกระแสยังอะไรยังดูดกันอยู่อะไรเงี้ยก็ทำให้มันถูกกฎหมายเพื่อจะได้ถูกต้องหรือว่าเด็กจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อที่มันแบบว่าผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากการสัมภาษณ์ในมุมมองของผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าและมุมมองของผู้ปกครอง เห็นได้ว่าปัจจุบันยังมีเยาวชนหลายคนที่ยังแอบซื้อบุหรี่ไฟฟ้าตามแหล่งต่างๆที่ไม่ถูกกฎหมาย หรือการนำเข้าที่ง่าย และไม่มีมาตรการมารองรับ บุหรี่ไฟฟ้าจึงเป็นกระแสที่นิยมในหมู่ของวัยรุ่น ดังนั้นถ้าหากภาครัฐมีการยกระดับหรือส่งเสริมให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย ก็จะเป็นผลดีแก่เยาวชน สามารถจำกัดอายุ หรือป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนได้ และลดปัญหาการลักลอบนำเข้าของบุหรี่ไฟฟ้าในอนาคตได้อีกด้วย